ว่าจะมีข่าวของหนึ่งหนุ่มหล่อ นั่นก็คือหนุ่มต้อลวันธงชัยนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะหนุ่มต้อลค่ะ เขาได้ไปร่วมงาน Your Career สองพันสิบสอง นะคะ งานหาคนคนหางานนั่นเองค่ะ ซึ่งจัดโดย Nation Group นะคะ แล้วเขาไม่ได้ไปเฉยๆค่ะ เขาไปร่วมร้องเพลงในงานด้วยนะคะ ซึ่งบรรยากาศงานวันนั้นจะเป็นยังไง เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
คราวนี้ Ozoning Fresh จะพาคุณผู้ชมไปชมกับหนุ่มหล่ออารมณ์ดี ดีกรี ศิลปิน Indie of the Month ประจำเดือนมีนาคมนี้ ต้อลวันธงชัย กับการไปร่วมงาน Your Career สองพันสิบสอง งานหาคนคนหางาน
สวัสดีครับ ผมต้นนะครับผมสวัสดีแฟนๆรายการ Ozoning ทุกคนเลยนะฮะตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่งาน Your Career นะครับผมเป็นงานที่เปิดรับนะครับให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาสมัครงานนะคะแล้วตอนนี้ข้างหลังผมนี่อยู่ที่บูธกรุงศรีนะครับวันนี้เราก็จะมาร้องเพลงนะครับผมแต่ก็จะมีการร้องเพลงทำกิจกรรมเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าคนสมัครงานที่เนี่ยเยอะมากนะครับที่โอ้โหหลั่งไหลก็มามีแบบว่านักศึกษามีแบบว่าคนมาทำงานนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะก็มาเลือกดูว่าแบบอยากจะสมัครงานที่ไหนทำที่ไหนแล้วก็มีบริษัทแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ซึ่งมีกรุงศรีเนี่ยครับเป็นสปอนเซอร์หลักใหญ่ ๆ ด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าบรรยากาศงานจะเป็นยังไง
ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหาคนที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครและสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจเธอ จากวันนี้อยากจะหยุดพักใจ พอลาไม่อยากจะรักใคร ขอใช้เวลาที่เหลือเพื่อดูแลใจที่มันอ่อนล้า
แหมหนุ่มต้นเล่นร้องเพลงอ้อนแฟนๆกันสดๆแบบนี้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของเขากันนะครับ
ครับผมนะครับก็อยากจะฝากนะครับลืมไม่ได้เลยช่วงนี้อาจจะหายไปเล่นละครเวที แต่ว่าเพลงยังอยู่นะครับ ปิดปรับปรุงนะครับซิงเกิลที่ สาม แล้วนะครับแฟนๆโอโซนิ่งทุกคนใครที่ยังไม่ได้ครอบครองแบบถูกกฎหมายเนี่ยฟังแล้วชอบเนี่ยก็ช่วยช่วยกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ช่วยฟังกันเยอะๆนะครับ ขอกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับ ผมขอบคุณด้วยจริงๆครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่จุใจกับหนุ่มต้อลเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้เลยนะคะ ทาง True Music นั่นเอง เพราะว่าเดือนนี้หนุ่มต้อลเขาเป็น Indie of the Month ประจำเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ